แต่แต่มันมีอยู่ข้างในเขาไอ้นี่ไง มันเยอะอะคนมัน ใช่
ปากซอยรามอินทราสามเก้านะคะ มีผู้คนยืนคุยกันนะคะ
แล้วก็เพื่อน เขาไปบ้านก็คือ จับได้ไหมล่ะ
เป็นเป็นตลาดน้ำไปแล้ว
นี่อยู่ไกลกันนะมาเนี่ย อยู่ไกลอยู่โน่นน่ะแถวบางรักโน่น เหรอ
โอ
แต่นี่บ้านแขกอยู่ข้างในโน่น
้ เออ
มาดูกันใช่ น่าเห็นไหม เลยจะรอเรือมานะ
โอ้ยังขนของอยู่ อย่างถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะนานเนาะน่าจะขังนานเนาะเพราะว่าถ้าไม่ไม่รู้จะสูบไปทางไหน
ข่าวนะ ตัวเขา มันมีทางลงอ่ะสูบลงอุโมงค์ ออกเจดีย์
ตอนนี้มันไม่มีที่ลง
มันมาฝัง
มันเป็นได้
ส่วนมากมันจะมีส่วนตัว ไอ้นั่นไงคลองมันอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ คลองมันมี แต่มันไม่ยอมสูบจาก มันไม่เขาไม่ได้ทำเครื่องมือเครื่องสูบ ฟ้าไม่ต้องสูบลงอุโมงค์ใหญ่ไง สูบจากลำธาร
เหรอคะ
น้ำ นี่มันเน่า ช่วยตัวเอง
เอามาเขาเรียกอะไรนะมานี่เนาะมาผูกให้มันเป็นเรือได้
ที่ผสมปูน
ที่ผสมปูน
ช่วยตัวเอง
อืม อืม นั่งได้สบาย
นี่นี่เอาขี่นี่เข้าไป หนีกันหมดเลย
อพยพออกมาแล้วเพราะว่ามันนานเหลือเกินเนาะหลายวันมันจะอยู่ลำบากนะ
เป็นเดือนนะเขารับไหมล่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเขารับไหมน่ะ
ก็
เอาตัวรอด อันนี้อันนี้หนีอะนะขนของ
ค่ะ
แต่มันลดลงนะเห็นมันไหลลงอ่ะ มันลดลึกแต่
จากที่มันขึ้นมากระเพื่อมตรงนี้เหรอคะ
แต่ เออมันมันลดมันลด แต่เขาพูดมันขึ้นมันจะขึ้นอีกอยู่นะ มัน ข่าวข่าว ข่าวให้เราสับสนนะ จนจะเป็นโรคจิตแล้วยกปวดหัวแล้วอีกเดียววันเลย
เดี๋ยวมามา
นี่มาอยู่ตรงนี้โอ้โหปวดหัวทั้งวันเลย มาทั้งวันเลยเหรอ ใช่ เมื่อเช้านี้แล้ว อ๋อ ก็รอรถนั่นแหละรอช่างเขาจะไปปิดไปปิดให้ไง จะไปปิดไหน ที่บ้านนั่นแหละจะเข้าแล้วประมาณคืบกว่า
เอาแล้วจะเข้าไปยังไง
อ๋อ
ขอบคุณครับ
คนเดียวนี่ไงเรือนี่นี่จ้าเรือใหญ่นี่นี่ไปเลยนี่ ถามเขาดูแล้วนะ
อันนี้เรือรับจ้างป่ะ เหรอ อยากอยากอยาก อยากเหมา
เข้าไปในซอยดีไหมคะ
เข้าไปทำข่าวแล้วก็ออกมา เหรอนั่งไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย
เนี่ยจะเข้าซอยอาคารทองมาเนี่ย
เหมาเหมายังไง
มันมีน้ำด้วยไงลุยไม่ได้
อ่ามา มาเลยค่ะ
ไปได้กี่คนคะ
ได้กี่คนเนี่ย เจ็ดแปดคนได้ใช่ไหมอ่ามา
อันนี้ก็คนนึงแล้วเนี่ย
ขึ้นเลยเนาะ อ่ะพี่แดงนั่งฝั่งนี้ เราได้เรือแล้วนะคะตอนนี้
ครับตอนนี้ได้เรือแล้วครับ
ก็มี ชาวบ้านออกไปได้ไปได้กี่คน
นะ
เท่าไหร่คะเนี่ยก็ต้องถาม
เอ่อ
สิบคนได้เหรออันนี้ใครจะไปด้วยล่ะตอนนี้ขอพี่ขอเหมานะ
เอ่อตอนนี้ นะครับ เอ่อขอเหมาขอเหมา
เดี๋ยวพี่เขาไปด้วยเขาเหมาไปกลับ
อ่า
แต่ไอ้เข้าซอย
ไปส่งพี่
ครับ
อาคารทองมานี่นะคะ
อ่าทีมงาน
อ่าส่งส่งพี่เขาตรงอาคารทองมา
ทีมข่าวเสียงคนไทยนะครับนะขณะนี้ก็อยู่ที่ปากซอยรามอินทราสามสิบเก้านะครับนะเราจะ
ค่ะ อ่า
เข้าไปสำรวจสถานการณ์น้ำในซอยนะครับนะในซอยรามอินทราสามสิบเก้ากิโลสี่นะครับนะขณะนี้
อ่า ค่ะ
เท่าเท่าที่เห็นนะครับนะตามสภาพที่เห็น ผู้ที่อยู่อาศัยนะครับในซอยนี้เนี่ย เปลี่ยนสภาพจากการใช้รถนะครับ มาเป็นใช้เรือ
มาใช้เรือ ค่ะ
นะครับก็เป็นการ วิกฤตหนักนะครับถือว่าเป็นเป็นวิกฤตหนักมีท่าเรือนะครับดูครับ
มีท่าเรือค่ะ อ่ามีท่าเรือค่ะมีท่าเรืออยู่ตรง
มีมีท่าเรือแล้วก็คนที่รอรอคิวนะครับนะ
ค่ะ
รอคิวเหมือนกับที่เรามาพบเห็นช่วงที่เข้าคิวรอมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับนะขนาดนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็แปรสภาพนะครับนะมาเป็นใช้เรือรับจ้างแทนนะครับนะนี่แหละครับสภาพความเป็นจริง
อ่า
ที่มีผลกระทบนะครับจาก วิกฤตนะครับจากวิกฤตน้ำท่วม
พี่แดงพอดีมีผู้โดยสารพี่เขาอยู่ในซอยนี้ขึ้นเรือมาด้วยขอสัมภาษณ์เลยสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ใหญ่นะครับครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอ่อจาก บ้านอยู่ข้างในครับ
ค่ะอยู่อาคารทองมาเนี่ยค่ะ
เอ่ออยู่ข้างในแล้วก็นี้มามาจากไหนครับเนี่ย
หนูมาจากไอ้ปั๊มปตทกมสามค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่
ครับ อ๋อทำงานอ๋อทำงานนะครับ
ทำงานอยู่อ๋อ
ค่ะเพราะปั๊มน้ำไม่ท่วมอะค่ะ
เออน้ำน้ำนี่ น้ำนี่ท่วมนานหรือยังครับ
ก็ประมาณสามสี่วันแล้วค่ะ
สามสี่วันนะครับวันไหนนะครับที่วิกฤตหนักครับ
ก็คือวันนี้ค่ะวันนี้
เออวิกฤตหนัก
อ๋อ
กับเมื่อวานเมื่อวานี
ม
เหรอ
เริ่มมาแล้ววันนี้
มีทีท่าจะลงไหมครับหรือว่าวันนี้นะครับตามสภาพที่ที่ที่ประเมินเนี่ย
ไม่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ <chuckles>
เออมันขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ค่ะ มันมันขึ้นอยู่
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
เนี่ยแวะเข้าในซอยเนี่ยค่ะ
ครับ เอาครับ
ซอยอาคารทองมา
นี่แหละครับผู้ที่อยู่อาศัยนะครับสองภาคฝั่งถนนนะครับ
อืม
ไม่ต่างกันกับคลองครับนะ
อืม
ไม่ต่างกันกับคลองครับถนน ซอยรามอินทราสามสิบเก้านะครับแปรสภาพเป็นคลองใช้ เรือนะครับ เป็นยานพาหนะนะครับในการ เดินทางเข้าออกนะครับนี่ครับชาวบ้าน ที่มีผลกระทบนะครับนะก็ โดยเฉพาะน้ำครับนะ ดูน้ำครับมีกลิ่นเหม็น แล้วก็สภาพ ถ้าเป็นการท่วมขังนานๆนะครับจะเป็นผลต่อสุขภาพนะครับอ๋อพี่ พี่พักที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะติดนี่ค่ะ
อ๋อครับครับ
อันนี้เจ้าของเขานั่งอยู่เนี่ย
อ๋อพักอยู่ที่นี่ ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อืม
มาสำรวจอ่า
ครับมาสำรวจสถานการณ์นะครับน้ำนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดี
ของ
ค่ะ
ซอยรามอินทราสามสิบเก้านะครับนะก็ถือว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ มาส่งคนได้
พี่คะหนูขอผ่านหน้าด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับครับอ่า
ค่ะมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเชิญครับ
ให้น้ำเยอะครับ
อ่า
ครับครับครับ
ตอนนี้น้ำไม่ขาดเลยครับน้ำเยอะจริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง
<laughs> ท่วมอย่างนี้กี่วันแล้วคะเนี่ย
ห้าวันครับ
ใช้เรือเป็นยานพาหนะห้าวันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าวันนี้
ก็เรือวันนี้วันที่ห้าห้าวัน
วันที่ห้านะครับนะอืม
อ๋อค่ะ
ตอนแรกก็เดิน
เอ่อเป็นไงครับการเข้าออกใช้เรือทางเดียวนะครับนะ
มันก็ขึ้น เนี่ยใช้เรือนะครับ
ครับต้องใช้เรือ
ทีทีแรกก็
อ่า
แค่กระตุ่ม
ครับ
มาน่องมาเข่าตอนนี้เอว
มันขึ้นขึ้นกี่วันครับถึงถึงสภาพนี้
ขึ้นทุกวันนะครับ
ห้าวันแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยขึ้นจน
ยังมีแนวโน้มว่าจะขึ้นอีก
ครับ
มายี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วเนี่ยวันวันที่สองเนี่ย
ตอนนี้ทรงตัวหรือยังครับเนี่ย
ยังครับ
โอ้ค่ะ
ยังขึ้นเรื่อยๆครับ
ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ เอ่อยังยังสู้ไหมครับ
ก็ต้องสู้ครับ
<laughs> เออไม่ย้ายหนีไปไหนนะ
ครับ
ครับ
อยู่กับน้ำให้ได้ค่ะทำให้ชินค่ะ
ครับเอ่อ นี่แหละครับนะ การระบายน้ำการผันน้ำลงแม่น้ำทะเลนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่กับบางครั้งก็เรื่องการเมืองครับมันก็ทำให้
เท่าไหร่ครับ สามกล่องก็ได้มั้งหยิบมาสามกล่องมาสามกล่อง
เดี๋ยวเราไปต่อ
เอ่อเอ่อเกิดมีผลกระทบนะครับ
นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ไปต่อนะคะสวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เขาให้น้ำเยอะเขาให้น้ำมาเยอะต้องรับ
อืม ครับ
เออ เดี๋ยวจะ
ครับอืมนี่แหละครับปัญหา
เข้าไปเข้าเข้าไปข้างในได้ได้แค่ไหนไม่รู้นะน้องนะได้ได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ
ครับ ไปไปตามสภาพนะน้องนะ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอ่า
ผู้ช่วยเขตบางเขนบอกผู้จะดูดออกไหน
ครับ เออครับนะ น้ำนี่จะลงมาจากคลองสองนะครับนะคลองสองและส่วนหนึ่งก็มาจากคลองเปรมประชากรครับที่ทะลัก ข้ามฝั่งถนน วิภาวดี นะครับเข้ามาอีกส่วนหนึ่งมาจากคลองหกวาหรือว่าคลองสายไหมนะครับที่ที่ทะลักเข้ามา นี่คือ ผลกระทบนะครับผลกระทบกับพี่น้องที่อยู่อาศัยนะครับนะไม่ต่างกับคลองครับนะไม่ต่างกับคลองถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยนะครับที่เคยมีมาก่อนนะครับนะที่ทำให้เกิดวิกฤตดูสิครับนะสภาพน้ำถึงเอวครับถึงเอวไปไหนครับพี่
ผมจะไปเพชรบูรณ์ครับ
ไปเพชรบูรณ์โอ้โหสภาพนะครับนะขอให้โชคดีนะพี่นะ
โอ้
อ่าขอให้โชคดีไปเพชรบูรณ์นะครับนะต้องใช้เรือครับนะต้องใช้เรือแล้วก็ ร้านค้านะครับสองร้านนี่ปิดสนิทเลยนะครับนะ
ค่ะข้างทางเซเว่น
สองข้างทาง ถือว่าเป็นการปิดสนิทเลยนะครับแม่ค้าแม่ขายรถรับจ้าง นะครับนะมีผลกระทบเดือดร้อนกัน
โอ้คุณป้า
นะครับนะดูสิครับคุณป้า
ลึกไหมคะอยู่ลึกไหม
ครับ
ไม่ไม่จะไปไกลไหม
ครับนี่ครับ
แล้วเอาแค่นี้อ่ะลุยลุย
ลุยครับลุย
<laughs> ลุยจริงๆสู้ไหมสู้ไหม
ยังสู้ไหมครับคุณป้ายังสู้ไหม
เอา <laughs> เออ
อยากสัมผัสกับบรรยากาศนะครับนะ
อยากสัมผัสกับน้ำ
นี่คือสภาพของ ซอยรามอินทราสามสิบเก้านะครับนะ
ซอยรามอินทราสามสิบเก้าค่ะ
ที่ เปลี่ยนสภาพจาก
<laughs>
ซอยจากถนนเป็นคลองครับ
ตรงนู้นมีอ่าระดับสูงนะก็ยังป้องกันไว้อยู่สู้อยู่
นะเป็นคลอง นะครับ ยังสู้ไหมครับคุณลุง
<laughs>
คุณลุงบอกว่ายังสู้อยู่ครับนี่แหละครับสภาพผู้ที่อยู่อาศัยในซอยนะครับ
สู้อยู่ <laughs> ค่ะ
นะการสัญจรการเดินทางนะครับโดยนี่โลตัสครับนะเป็นห้าง
โลตัสนะคะตู้ เอ ที เอ็ม งดให้บริการแล้วค่ะ
สะดวกซื้อนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ เอ ที เอ็ม ก็งดให้บริการนะครับก็คงจะ น่าเห็นใจครับนะคงจะสภาพอย่างนี้ ก็คงถ้า สภาพการเป็นอย่างนี้นานๆก็คงจะ ไม่ ก็คงจะเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับนะก็ดูครับนะ ซอยณรงค์กิจนะครับซอยย่อยจากซอยสามสิบเก้านะครับเข้าไปสภาพโดยเฉพาะน้ำเนี่ยครับจะเป็นสีดำครับจะเป็นสีดำนะถ้า
ก็ใช้เรือ
ขังอยู่นานๆเนี่ยครับก็คงจะไม่ดีต่อ
อืม
สุขภาพร่างกายแน่นอนนะครับนะ
กลางคืนคง
อ่าก็ เอ่อคง เหมือนกับ เงียบสนิทเลยครับเหมือนเป็นเมืองร้างครับตอนนี้เป็นเมืองร้าง
<laughs> ล้างที่ไหนเราดูนี่
นะครับนะอ่าร้านมอเตอร์ไซค์ครับนะก็ปิดนะครับร้านมอเตอร์ไซค์ นะก็ปิดนะครับนะให้บริการไม่ได้โดยเฉพาะรถรับจ้างสามล้อมอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะครับนะ อ่าก็ตอนนี้นะครับ น่าจะอ่าเป็นความต้องการของคนในซอยนี้ก็คือคือเรือโดยสารรับจ้างนะครับนะเรือโดยสารรับจ้างเพิ่มเติมนะครับนะก็คงจะ มีความต้องการสูงเพราะว่า สภาพที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับนะก็คงจะ ไม่ผ่อนคลายลงง่ายๆนะครับนะเพราะว่าสภาพน้ำมวลน้ำก็ยัง อยู่ทางเหนือนะครับก็ยังมีจำนวนมากอยู่น้ำทุ่งหรือว่าน้ำท่านะครับนะทางเหนือก็ กำลัง จะ เข้ามานะครับคงจะลงมาอีกไม่กี่วันแต่ก็โชคดีอย่างนะครับที่เรานะครับนะที่ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับฝนนะครับนะ เกี่ยวกับฝนนะครับนี่แหละครับนะ ก็ วันนี้นะครับ ผม มากับ นะครับทีมงานนะครับทีมงาน คุณแอมเสียงคนไทยนะครับนะในการที่เข้ามาตรวจสอบนะครับสถานการณ์น้ำนะครับยังสู้ไหมนะครับนะนี่ครับดูดูครับนะสภาพความเป็นอยู่นะครับนะนี่ก็เป็น
สู้ค่ะ ไผ่ทองอพาร์ตเมนต์
ไผ่ทองอพาร์ตเมนต์นะครับนะก็ เงียบสงัดเลยนะครับนะชั้นล่างอืมก็ราวๆประมาณเมตรนะครับนะดูดูนะครับสภาพก็ถึงเอวครับนะคงจะ
ค่ะชั้นล่างชั้นล่างท่วมอยู่
จากภาพนี่คงไม่จะไม่ต้องอธิบายมากครับ
ไม่ต้องบรรยาย
ไม่ต้องบรรยายนะครับนี่ครับคุณพี่นะครับนะแปรสภาพจาก มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับนะตอนนี้ก็มาเป็นเรือรับจ้างนะครับนะก็ถือว่าสู้ต่อไปนะครับคุณพี่นะ
<laughs> มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเป็นเรือรับจ้าง เออ
สู้ต่อไปนะครับรถไปจอดที่ไหนแล้วครับคุณพี่
<laughs> ซอยรามอินทรา
จมน้ำอยู่ข้างใน
จมน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้
นะเออแล้วเป็นไงครับที่บ้านสถานการณ์ที่บ้าน
บ้านเข้าไม่ได้เลย
เออเข้าไม่ได้เลยนะครับนะ เออกี่วันแล้วครับ
สามสี่วันแล้ว
ประมาณ
สามที่หนักที่สุดสามวันสี่วันนี้นะครับนะ
ใช่
แล้ววันนี้คุณพี่จะเอาถังไปทำอะไรคะลอง
เออ ครับ
ถังไปรองน้ำ
นะ ลองน้ำใช้เหรอคะ
ครับน้ำประปานะครับน้ำประปายัง
ใช้ได้ไหม
ไหลอยู่หรือเปล่าครับ
มันไม่ไหลแล้ว
ไม่ไหลแล้วนะครับนะ
แต่ว่า เอาจะดูดขึ้นจากที่อื่นทำบ่อไว้ทำบ่อไว้
อ๋อครับแล้ว
อ๋อ
แล้วไฟฟ้าล่ะครับ
ทำบ่อไว้ทำบ่อ
ไฟฟ้าล่ะครับคุณพี่
มีใช้ไหม
ไฟฟ้าตอนนี้ ยกคันเอาลงไว้
อ๋อครับครับ
ยังไม่ตัด
ครับนี่แหละครับนะสภาพความเป็นจริงนะครับนะ อ่าผันตัวเอง
เฉยไม่ได้ต้องเอาทุกอย่าง
ครับผันตัวเองจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
มาเป็นอ่าลำนี่นี่พี่แดงเอาเอากล้วยต้นกล้วยค่ะมาเป็นแพ
มาเป็นเรือรับจ้างนะครับนะ ครับต้นกล้วยครับเป็นภูมิปัญญาครับ
ค่ะ ค่ะภูมิปัญญา
เป็นภูมิปัญญา
ของอ่า
ชาวบ้านนะครับนะที่สามารถ
ชาวบ้านนะคะอยู่ในซอย
ประดิษฐ์ นะครับโดยเฉพาะ
<laughs> ตัดต้นกล้วยมาเลยค่ะสองต้น
นะครับ ถัง ถังปูนครับ
อ่าทั้ง
นะผสมปูน
ทั้งผสมปูนอ่า
นะครับถังผสมปูนที่เขาทำทำก่อสร้างนะครับนะอ่านี้อ่า
เอาไว้ ค่ะ เยี่ยมจริงๆอันนี้เป็น
ไม้พายครับ
ไม้ไผ่ <laughs> เออ
นะ ก็ดูเป็นเป็นเป็นเสียมนะครับนะ
ค่ะ
เป็นเป็นเสียม
เป็นด้ามเสียมด้ามจอบ
นี่ถือ ถือว่า แบบใช้ภูมิปัญญาจริงๆนะครับนะ
ค่ะค่ะ
ในการประดิษฐ์ประดอยเพื่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ
เป็นพาหนะ
ในสถานการณ์ที่มันวิกฤตนะครับนะ
อืม
ถือว่าเป็นการที่ใช้ความรู้ความสามารถใช้ประสบการณ์ที่จะเอาตัวรอดได้นะครับนะ
ค่ะ
ขนาดนี้เรามาถึง
กลางซอยยัง
รามอินทราสามสิบเก้าแยกหกนะครับ
อืม
แยกหกอืมตอนนี้ก็ บริษัทนะครับบริษัท
ผลิตอะไร
G นะครับ G เด้งนะครับ G เทสนะครับ
G Tech โอ เอช เอ็ม
โอ เอส เอ็ม นะครับตอนนี้ก็
อ่า
นี่ดูครับแพนะครับนะ
อ่า
เป็นเป็นพาหนะนะครับแพไม้ไผ่
แพไม้ไผ่ นะคะ
ตามที่ท่านปลอดประสบ
เออ
สุรบดีนะครับ
ให้ข้อ
ให้
แนวทางไว้ใช่ไหม
ไอเดียนะครับแต่ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านบอกว่า
อืม
นะครับคนระดับรัฐมนตรีมีไอเดียแค่มาคิดแพไม้ไผ่อย่างนี้เลยครับนะ
อืม
กับ อ่าพี่พี่ครับจะไปไหนครับเนี่ย
จะออกไปปากซอยเขา
โอ้
ออกปากคลอง
มาขนของ
เดินลุยเลยเหรอคะ
อ๋อครับเดินลุยเลยนะครับนะ
ไม่ใช้เรือเลย
ครับ
ใช้เรือทหารเรียกว่าขอขึ้นด้วยแม่งไม่พูดไม่จาเลย
อืมครับ
เอาทำไมอย่างนั้น
นิสัยไม่ดี
ครับ
ผ่านหน้าบ้านจะเฟี้ยงหัว
เอ๊ะพี่ก็ถือไม้พายเรืออยู่ครับ
เออ เออ
เหรอ
อ๋อ
ยังสู้ไหมครับยังสู้ไหม
สู้นะ หมดหมดกำลังใจ
เออ นี่ครับนะ
อันนี้เรือยนต์
ความต้องการนะครับ ความต้องการเร่งด่วนของซอยรามอินทรานะครับนะคุณคุณป้านะครับจะไปไหนครับนี่
ฮัลโหลหนิง
อ๋อครับ
กำลังถ่ายทำอยู่มันไม่สะดวกรับพอดีมันนั่งเรืออยู่หนิงนะมีอะไรด่วนไหม
ครับครับอืม ครับ ครับ
ยังเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่านะคะกำลังถ่ายทำอยู่
ความเร่งด่วนนะครับก็น่าจะเป็นเรือนะครับเป็นเรือโดยสารนะครับนะ ตอนนี้ก็เรือไม่ว่าจะเป็นแพไม้ไผ่นะครับก็ไม่ว่างเลยนะครับนะ
ค่ะไม่มีบ้าง
ไม่ว่างเลยถือว่าไม่เพียงพอต่อการบริการนะครับนะให้บริการ
ร้านลาบยโสธรเป็นไงคะคุณพี่ปิดเลย
กับร้านลาบเป็นไงครับคุณพี่
<laughs> ก็ยังอยู่ไม่หนีใช่ไหมเนี่ย
อ่า ครับ ยัง
ไม่หนีเลยโอ
ยังสู้ไหมค้รับพี่ลาบ
สู้อยู่ลาบยโสธร
ลาบยโสธรสู้หรือเปล่าครับ
อ่ะสู้สู้เดี๋ยวให้น้ำลดแล้วจะมาอุดหนุนนะคะ
อ่า ครับนี่แหละครับนะ
รามอินทราสามเก้าแยกแปดแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้แยกแปดครับตอนนี้มาถึงแยกแปด
แยกแปดนี้กลางซอยหรือยังคะเนี่ย
แยกแปดครับ
คะ ยังอีกเหรอ
ครับอืม
โอ้แล้วน้องจะพาพี่ไปได้ถึงไหนเอาแค่มืด
ครับ เอาเอาตามสภาพนะ
เอาแค่มืด <laughs> ตามสภาพนะ
น้องนะตามสภาพอืมถ้าไม่ไหว
เออถ้าไม่ไหวก็บอกนะอ่า อืม
ก็เอาเอาเอาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเอา
ถึงหน้าเซเว่นนี่ป่ะครับ
แค่
ค่ะหน้าเซเว่นนี่ก็กลับนะเออตรงเนี้ยจะเป็นชุมชนอีก
อ่าครับครับเซเซเว่นยังเปิดอยู่เปล่าเนาะ
ยังไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ผ่านเลยครับ
อืมไม่โอ้ครับไม่เปิด
อืม
เอาแค่นี้พอบัวหลวงพอกลับกลับนะก็คงจะ
เนาะ เออนี่แหละพอแล้วค่ะ
ได้ ข้อมูลเพราะว่าน้องจะได้ไปไปให้บริการนะครับ
ได้ข้อมูลพอสมควร เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
อืมให้บริการผู้ที่รอใช้บริการเจ้าอื่นนะครับนะ
เจ้าอื่นค่ะค่ะ ค่ะ
อ่านี่ครับนะสภาพความเป็นจริงครับ นะเพราะว่ามันเป็น เอ่อ เรื่องที่เกินความคาดหมายนะครับนะเพราะว่าไม่มีใครคาดถึงนะครับนะ
โอ้
คาดถึงว่ามันจะมีผลกระทบมากมายขนาดนี้นะครับนะ <laughs> นะอ่าก็ทำให้การเตรียมตัวความพร้อมนะครับนะอ่าอาจจะเก็บเข้าของไม่ทันครับ
<laughs>
นะเก็บตัวตอนนี้รถขนาดใหญ่นะครับหกล้อขนาดใหญ่นะครับ
เป็นรถของอ๋อ
ให้ให้บริการนะครับ
รถของ รถของเอกชนนะ
อ่าเป็นเป็นเอกชนนะครับนะที่
เดี๋ยวรอดูว่าข้างรถจะติดว่าไง
ให้บริการนะครับกับพี่น้องในซอยแทนเรือครับรถก็ต้องแทนเรือนะครับนะ เป็นการแทนเรือ
ค่ะ เป็นรถรับส่งของ
เป็นโครงการอาคารระดานะครับ
เอกชนนะคะ
ก็
ฟู้ดแลนด์
ครับ นี่ครับนะ
เออค่ะ
คือแทนเรือครับนี่รถหกล้อขนาดใหญ่นะครับนะ
<laughs>
แทบ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลดแล้วก็เปิดให้บริการปกติใช่ไหมคะ
ยัง ครับ
ลาบยโสธรเนี่ย
เดี๋ยวมาอุดหนุนคุณพี่นะคุณพี่ยะลาบยะโส นะครับ
<laughs> ยังสู้อยู่
นะ
เยี่ยมจริงๆ
ครับทำที่ไหนครับ
อ้นสุวรรณ
ครับ อ้นสุวรรณนะครับ
ก็ฝั่งนู้นเองอ่ะ
อืมอ้นสุวรรณครับผมครับครับ
อ้นสุวรรณตลาดอ้นสุวรรณ
ก
โอ้ก็ไม่ได้หยุดงานเนาะ
็ นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเมืองร้างเลยครับซอยนี้ปกติก็เป็น เอ่อซอยที่
เออต้องกินทุกวันคุณน้าบอกน้ำถึงน้ำจะท่วมเราก็ยังกินอยู่นะเออ
เอ่อ อ่า ครับ คนพุ่นพล่านนะครับนะเป็นคนพุ่นพล่านดูครับสภาพตอนนี้เหมือนกับเอ่อเมืองร้างครับนะเมืองร้างแล้วก็ ตอนนี้การสัญจรนะครับนะคงไม่อธิบายมากนะครับนะคงจะเห็นในภาพชัดเจนนะครับนะไม่สามารถที่จะ
บรรยายได้หมด
ไม่สามารถที่จะ ใช้บริการทางอื่นได้นะครับ นอกจากเดินลุยน้ำนะครับนะถ้าไม่เลือกทาง ทางเรือนะครับถ้าทางรถก็ ต้องรถขนาดใหญ่นะครับแต่ผมก็ยังเป็นห่วงครับรถขนาดใหญ่นะครับนะที่จะมีผลกระทบเนื่องจากมัน น้ำเนี่ยนะครับขึ้นถึงเครื่องครับนะนี่คุณพี่ก็คงจะนำอิฐบล็อกนะครับนะอิฐบล็อกเพื่อที่จะไป
เออ เข้าไป ป้องกัน
ป้องกันนะครับนะไปเพิ่มเติมหรือป้องกันครับคุณพี่เนี่ย
เออเพิ่มเติม
เพิ่มเติมกี่ก้อนแล้วครับพี่ เออการ
โอ้ชั้นสองอืม
นี่คือคือการชั้นสองครับ นะนี่คือสภาพนะครับปัญหาที่มันส่งผลนะครับนะก็ทางภาครัฐบาลก็พยายามนะครับในการที่จะเร่ง ผันน้ำนะครับลง ทางทะเลนะครับดังคลองด่านหรือว่าทางพระโขนงนะครับนะแต่ก็ด้วย ปัญหานะครับที่น้ำนะครับมวลน้ำที่มาจากทางเหนือ ไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำทุ่งนะครับนะก็ เป็นน้ำก้อนใหญ่ โดยเฉพาะการระบายนะครับการระบาย
อ๋อ <laughs> เรียกก็ไม่เคยติดบ้าน
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ ติดอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นคันคลองไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านนะครับอาศัยที่ลุกล้ำเขต นะครับลงไปในคูคลองนะครับนะก็ทำให้ เกิดการระบายน้ำเกิดการผันน้ำที่ลงสู่ทะเลนะครับไม่สะดวกนักนะครับนะ ก็ตอนนี้กลับแล้วนะครับนะเราจะย้อน ออกไปนะครับกลับ ไปที่ปากซอยรามอินทราสามสิบเก้านะครับกิโล สี่นะครับนะก็เป็นไงพี่สู้ไหมครับยังสู้ไหมครับ
หรือเรียกเขาเรียกอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ยังชื่ออยู่
เออยังสู้อยู่นะครับนะอ่าถึงจะนะครับนะ
เรียกตลาดอะไรนะตลาดปั้นทองหรือเปล่าใช่ไหมน้อง
อ่าก็
ตลาดปั้นทองไหม
ตลาด
ตลาดปั้นทอง
ตลาดปั้นทองกิโลสี่นะครับนะของท่าน
เออ อนุสรณ์ปั้นทอง
อดุศรปั้นทองสสนะครับนะ
อืม อืมสสเขต
โดยเฉพาะน่าเป็นห่วงครับนะสภาพน้ำเนี่ยเป็นน้ำเสียนะครับเป็นน้ำดำนะครับนะถ้า
น้ำเน่าเหม็น
ถ้าขังอยู่ประมาณสักเดือนหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครับผมว่าน่าจะมีผลกระทบส่งผลต่อสุขภาพพลามัยนะครับโดยเฉพาะการสัญจรก็เข้าออกอยู่แล้ว
อืม อืม
ปัญหาเรื่อง
อื ม
ผื่นคันนะครับนะน้ำกัดเท้านะครับน้องน้องจะไปไหนครับนี่
ค่ะ <chuckles> อพยพหรือว่าไป
อ่า ไปทำงานหรืออพยพ
อพยพเลยนะเออเพราะว่าเห็นลุยน้ำอย่างนี้คงไม่ลุยกลับเข้าไปอีกแล้วนะเพราะว่าน้ำนี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย
โอ้ครับ นะ ก็ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ
เอออพยพหนีดีกว่า <chuckles> เออ
อ่าสู้ต่อไปครับนะทำยังไงได้ครับ
เออ
ธรรมชาติเอาคืนครับนะ
<chuckles>
อ่าเพราะว่าเราใช้ธรรมชาติเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ธรรมชาติ อืม ครับ เอ่อนี่ครับนะนี่เป็นการดัดแปลงครับนะเป็นการดัดแปลงจาก
นี่ค่ะ <chuckles> กะละมังผสมปูนค่ะ
ถังผสมปูนก่อสร้างนะครับนะยังสู้อยู่ป่ะครับเนี่ย
<chuckles>
เออสู้อยู่นะครับยังสู้อยู่
สู้อยู่ <laughs> ยังลุยเข้าลุยออกอยู่
นะครับนะ
<laughs> ยังไม่หนียังไม่หนี
นะ ก็ อ่านี่เป็นแพครับนะเป็นแพ
เออแพโฟมผสมไม้ไผ่
เป็นแพของความคิดของท่านปลอด
ประสบ
ประสบสุรวดีนะครับนะแล้วก็มีคน
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์ท่านเยอะนะครับ
เออตอนนี้
เพราะว่าท่านเคยออกมาแถลงข่าวโดน
ตอนนี้ได้ใช้จริงๆค่ะ
โดนถล่มนะครับบอกว่านะครับนะเป็นการเสนอข่าวที่เกินจริง
อืม
ทำให้ แตกตื่นนะครับ
อืม
เพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่าดีกรีของท่านด็อกเตอร์ปลอดประสบสุรวดีเนี่ยท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมประมงอธิบดี
กรมป่าไม้
อธิบดีกรมป่าไม้นะครับนะ เครดิตหรือว่าความเชื่อถือเนี่ยนะครับความรู้จริงเนี่ยนะครับท่านรู้ท่านบอกให้เตรียมตัวครับนะจะมีผลกระทบท่านที่มีบ้าน ชั้นเดียวนะครับแต่วันนี้มาถึงแล้วครับนะพวกสื่อที่
อืม
ตามกัดตามจิกตามโจมตีท่านเนี่ยตอนนี้จะ รับผิดชอบยังไงครับในสิ่งที่คุณไปโจมตีสิ่งที่คุณไปให้ร้ายคนที่รู้จริงที่เขาพูดความจริงเนี่ยคุณก็ไป
เย็นสะดือว่าบวาบ
ครับ นี่แหละครับนะสภาพปัญหานะครับ
<laughs> บ้านอยู่ในนี้เหรอคะคุณพี่
ครับสุดท้ายเลยครับ
คือไม่หนีแล้วใช่ไหมคือใช้
ต้องต้องต้องเปลี่ยนกันนั่งหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กฎข้อนี้ไม่ได้เลย
<laughs>
นี่ครับนะนี่แหละครับนะบางครั้งก็
กลายเป็นอารมณ์ขันเลย <chuckles> อย่าเครียดอย่าเครียดอืม
นะ นะต้องเปลี่ยนกันนั่งคนละครึ่งทางแล้วนะครับนะ
<laughs>
นี่แหละครับนะคำว่าเป็นช้างเท้าหน้าเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็
<chuckles> ใช้ละได้ใช้ละ <laughs> เท้าหน้าจริง
ต้อง เท้าหน้าจริงๆครับได้ใช้แล้วครับช้างเท้าหน้านะครับนะนี่ครับ
<chuckles>
นะคุณพี่นี่ก็นะครับนะยังสู้อยู่ไหมครับสู้
ค่ะ อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่าไม่หนีไม่หนีอยู่ในนี้
ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ ทีมงานเสียงคนไทยครับขอให้กำลังใจครับนะ
ค่ะ
นี่อพยพหรือไปทำงานครับนี่
อันนี้กลับเข้าบ้านใช่ไหมคะคุณพี่
เอออพยพนะครับ
อ๋อไม่ยอมหนีค่ะสู้สู้
นะครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ ก็นี่แหละครับนะ
อันนี้หมดแรงแล้วพังแล้วใช่ไหมคะมันมันกั้นไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ได้กั้นเลยค่ะ
เรือทหาร
อ๋อ อ่ะ
เรือเครื่องทหาร
อ่านี่แหละครับ
ทั่วถึงทั่วถึงทุกคน
ความขาดแคลนความต้องการของพี่น้องในซอยสามสิบเก้าขณะนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นยานพาหนะเรือมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาหารนี่คนต้องสัญจรออกมาได้นะครับนะก็คงจะฝาก
ค่ะ อืม
ครับ เอ่อก็คงจะฝากเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คงวันวันสองวันนะครับคงจะย้อนมาอีกนะครับนะ
อ๋อ เพราะว่า <laughs>
อ่านี่แหละครับนะ
เดี๋ยวจะมาดู
คงจะเป็นยานพาหนะนะครับนะเพราะว่า
เออ
ถ้ามีของแต่เอาเข้าบ้านไม่ได้มันก็
เออ
ไม่ไม่เป็นประโยชน์นะครับนี่ครับเป็นแพขนานยนต์
ใช่ เออ
ของความคิดของท่านปอด
เออ
สุรวดีนะครับ
ได้ใช้จริงๆได้ใช้จริง
นะ เซเว่นนะครับปิดสนิทครับเซเว่นนะ
ๆ <laughs> เซเว่นในซอยค่ะ
เซเว่นในซอยครับ นะก็
ของทหาร
ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
เรือขนาดใหญ่
นะก็มี
อ๋อมีเรือขนาดใหญ่ของทหารมาแล้วมาให้บริการฟรีไหม
ครับอืม ครับอืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ความ
เหรอ
ทุกครั้งก็ฟรีครับตอน
ต้องการเร่งด่วน
อ๋อทุก
เช้าฟรีครับ
ตอนนี้ครับ
ทุกเช้าทุกเช้าจะฟรีอ๋อ
นะ ความเร่งด่วนก็คือ
อืม
การเดินทางครับ
อืม
การสัญจรระหว่างซอยมาปาก
มันมี เออ
ทางซอยรามอินทราครับ อ่า ครับก็นี่แหละครับ
<laughs>
ใช้ภูมิปัญญาในการนะครับเอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับใน
ค่ะ
การ ให้ทันเหตุการณ์นะครับนะเร่งด่วน
ค่ะ อ๋อนี่คือทุกเช้ากับทุกเย็นเขาจะเอามาให้บริการใช่ไหมเรือของทหาร
ก่อนที่มาครับ
ถ้าพอเช้ากับเย็นใช่ไหมครับน้อง
ครับ
อ๋อเช้ากับ
ครับแต่น้องนี่เอาทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่ครับเพิ่งออกมาครับว่าจะมารับพี่ชายครับ
เออเพิ่งออกมานะครับเมื่อก่อนทำอะไรอยู่เมื่อก่อน
อ๋อ เหรอ
ซ่อมรถอยู่
อ๋อ
ซ่อมรถอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อขับแท็กซี่ด้วย
เปล่าครับซ่อมรถแท็กซี่นะครับไม่
ครับ อ่า
ซ่อมรถแท็กซี่อ๋อเปลี่ยนอาชีพเลยกระทันหันเลยเออ
ได้ขับ
สนุกดีค่ะก็เริ่มมืดแล้วบรรยากาศ
นี่ครับนะ ประชาชนนะครับ
รอขึ้นเรือ
รอรอ
รอเรือ
เอ่อรอรอคิวครับต่อคิว
รอคิวเรือแล้ว
เหมือนกับรอคิวมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับแต่ตอนนี้นะครับมาเป็น
อืม
ต่อเรือนะครับนะก็ขอฝาก
ทุลักเลย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะภาครัฐ
ค่ะ
อยากให้
ตอนนี้เรือ
นำเรือนะครับนะมาให้บริการของทหารครับตอนนี้
เรือลำใหญ่ของ ค่ะมาช่วยแล้วค่ะ
มีเรืออยู่สี่ลำครับ
ค่ะ
นะเรือพายเรือท้องแบนแต่ไม่ทราบว่าจะให้ลงบริการ กี่ลำไม่แน่ใจนะครับนะ
อ่ะ <laughs>
ก็
อ่ามาแล้วค่ะ
ทีมข่าวเสียงคนไทยครับ ผมแดงสามวาครับขอรายงานขอจบรายงานที่ปากซอยรามอินทราสามสิบเก้ากิโลสี่นะครับขอบคุณครับ